เปิดเส้นทางฝนกระหน่ำต้อนรับเดือนพฤษภาคม เย็นค่ำดึกคืนนี้เตรียมรับมือเฝ้าระวังพายุฝนส่งท้าย และคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปตั้งแต่วันนี้ 1-6 พฤษภาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ 1 พฤษภาคมครับพี่น้อง วันแรงงานแห่งชาตินะครับ พี่น้องที่ทำงานเป็นแรงงานวันนี้ก็จะได้หยุดพักผ่อนกัน1วันครับ และก็หลังจากนี้ไปครับสภาพอากาศของบ้านเรานั้นก็จะมีความแปรปรวนไปอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆของฤดูร้อนแล้วนะครับ ลมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนทิศยังคงมีอากาศร้อนบ้างบวกกับฝนนะครับพอให้คลายร้อนลง พื้นที่ใดจะเป็นอย่างไรครับมาติดตามข้อมูลกันครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ครับลากยาวถึงช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมครับ โดยพบว่าข้อมูลครับมีหลากหลายปัจจัยครับพี่น้อง ในวันนี้ครับ 1 พฤษภาคมยังคงเป็นปัจจัยฝนเดิมนะครับในช่วงฝนชุดปลายเดือนที่ผ่านมา ในวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้อีกวันนะครับ ปัจจัยต่างๆที่ปกคลุมไทยนั้นก็เริ่มที่จะอ่อนลงนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลอากาศเย็น หรือว่าลมที่มีการเปลี่ยนทิศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในวันนี้ก็ยังคงมีพื้นที่เสี่ยงมีพื้นที่ต้องเฝ้าระวังฝนชุกฝนหนักอยู่นะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนยังน้อยครับมีโอกาสตกได้บางพื้นที่บางแห่งเท่านั้น โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ช่วงนี้จะมีฝนมากที่สุด โดยจะเน้นมาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับและก็หลังจากนี้ครับพี่น้องตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ 2-8 พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนนั้นจะกลับมาเข้าสู่ภาวะหน้าร้อนแบบจริงจังอีกครั้งนะครับฝนจะลดน้อยลง แต่ก็มีโอกาสลุ้นได้ในบางพื้นที่บางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างๆรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับมีโอกาสลุ้นฝนได้มากที่สุดนะครับในช่วงวันที่ 2-8 พฤษภาคมนี้แต่บริเวณพื้นที่ตอนบนๆส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศกลับมาร้อนจัดนะครับ ส่วนพื้นที่ใดที่มีโอกาสเจอฝนก็จะเน้นมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักนะครับ ทิศทางลมก็ยังแปรปรวนนะครับนอกจากนั้นก็มีสัญญาณของลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันแล้วนะครับเป็นช่วงที่ต้องเตรียมก่อนเข้าสู่ฤดูฝนของปีนี้ครับ ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับจะมีฝนกลับมาชุกหนักนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปเลยนะครับ และก็จะเน้นชุกๆทางด้านอันดามันเป็นหลักนะครับลากยาวถึงช่วง ประมาณเกือบๆกลางเดือนครับพี่น้องจากข้อมูลณขณะนี้บริเวณภาคใต้จะมีฝนกลับมาชุกยาวเลยนะครับ เพราะว่าลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมมากขึ้นมันก็จะคล้ายกับฤดูฝนนะครับพี่น้องปัจจัยในลมในช่วงนี้ ส่วนในช่วงต่อมาครับหลังจากนั้นครับ9ถึง14 พฤษภาคมยังคงต้องเฝ้าระวังอีกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่สภาพอากาศมีการแปรปรวนอย่างมากครับ และนอกจากนั้นครับคาดว่าจะมีแนวร่องมรสุมนะครับหรือว่าแนวร่องฝนจะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับจึงส่งผลทำให้ฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่จะเห็นได้ว่าหลังจากนี้ไปครับเกือบกลางเดือนเราจะเห็นข้อมูลปัจจัยของฤดูฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งแนวร่องมรสุมหรือว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้องในหน้าฝนของปีนี้ครับ ส่วนปริมาณฝนแนวโน้มฝนจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็มาพูดถึงกันครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ครับ 1-6 เมษายนครับ โดยในวันนี้ครับ 1 พฤษภาคมยังคงเป็นปัจจัยฝนส่งท้ายอยู่นะครับบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน และก็ภาคกลางครับยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองบวกกับลมกระโชกแรง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ โดยจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือเนื่องจากยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับพัดจากทางด้านเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคอีสานตอนบนครับ ประกอบกับมวลอากาศเย็นนะครับได้ปกคลุมอยู่ทางด้านภาคอีสานแต่ก็ด้วยกำลังที่อ่อนลงแล้วครับพี่น้อง จึงส่งผลทำให้ยังคงมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศร้อนในบางพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่2ถึง6พฤษภาคมครับประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกนะครับและก็อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นและมีอากาศกลับมาร้อนนะครับเนื่องจากจะมีความกดอากาศต่ำ จากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน และในขณะเดียวกันครับยังคงมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับรวมถึงทางด้านภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคกลางตอนล่างครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ครับในวันนี้และพรุ่งนี้ครับลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันนะครับ ทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนครับโดยทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่3ถึง6พฤษภาคมครับบริเวณภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างของภาคครับเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 1 พฤษภาคมครับโดยในวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับของฝนชุดช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นทั้งหมดนะครับแต่ก็จะมีหนักเบาบางพื้นที่สลับกันไปครับ เน้นชุกๆได้บริเวณภาคเหนือบนอีสานบนนะครับในวันนี้ส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคนะครับแต่เน้นชุกๆอยู่ทางด้านตะวันตกเป็นหลักครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ ในส่วนของทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองครับเกิดขึ้นได้อยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่ครับ ยังคงมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งนะครับส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย กำแพงเพชรตากพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 30-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับวันนี้บริเวณภาคอีสานก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ30-40% ของพื้นที่ เฝ้าระวังลมกระโชกแรงนะครับส่วนมากวันนี้ก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดเลย หนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไป และก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ30% ของพื้นที่ครับ วันนี้ก็มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 35-37 องศาเซลเซียสลมใต้พัดได้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้จะมีอากาศร้อนในทั่วไป ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30% ของพื้นที่อาจมีลมกระโชกครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ 34-37 องศาเซลเซียสลมใต้พัดได้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในทั่วไปนะครับ และก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ20-30% ของพื้นที่ อาจจะมีลมกระโชกได้ครับวันนี้ก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราและก็ชลบุรีครับอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20 ของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบยะลาแล้วก็สงขลานะครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ 34 ถึง 36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับหลังจากนี้ไปปริมาณฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับเพราะว่าปัจจัยฝนนั้นก็จะไปเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลักนะครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20 ของพื้นที่ครับก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรและก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ